สวัสดีค่ะ ท่านผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน เคยสงสัยไหมคะ ว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต คือปัจจุบันขณะ แต่เหตุใดเราส่วนใหญ่กลับไม่เคยได้สัมผัสกับมันอย่างแท้จริงเลย นั่นก็เพราะว่ามีนักสร้างภาพยนตร์มือฉมังคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหัวของเรานี่เองค่ะ คอยฉายแต่เรื่องราวในอดีตและอนาคต ให้เราชมไม่เคยหยุดเลย นักสร้างภาพยนตร์ในใจของเราคนนี้นี่ ช่างขยันขันแข็งเสียเหลือเกินนะคะ บางครั้งเขาก็ฉายหนังเรื่องเก่าที่ผ่านไปนานแล้ว เป็นภาพแห่งความผิดพลาดที่น่าเจ็บใจ หรือเป็นภาพแห่งความสำเร็จที่น่าชื่นชมให้เราดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดึงให้เราจมจ่อมอยู่กับสิ่งที่ล่วงเลยไปแล้ว บางคราเขาก็ฉายหนังเกี่ยวกับอนาคตที่ยังสร้างไม่เสร็จ เป็นภาพของความกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือภาพของความคาดหวังที่สวยหรู จนเราล่องลอยไปกับสิ่งที่ยังไม่มีอยู่จริง เราจึงใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับดูหนังในหัวของตัวเอง จนหลงลืมไปว่า โรงภาพยนตร์ที่แท้จริง คือโลกปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าเรานี่เองค่ะ ลืมที่จะชื่นชมรสชาติอาหารที่กำลังทาน ลืมที่จะรับฟังเสียงของคนที่เรารัก ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆ ลืมที่จะรู้สึกถึงลมหายใจอันแสนวิเศษ ที่ยังคงหล่อเลี้ยงชีวิตเราอยู่ สภาวะที่จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเช่นนี้เอง ที่เราเรียกว่า ความฟุ้งซ่าน โอ้ย ความฟุ้งซ่านนี่เปรียบเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำอยู่ภายในเลยนะคะ มันดูดกลืนพลังชีวิตของเราไปทีละน้อยทำให้เราเหนื่อยล้าอ่อนแรง ทั้งที่ร่างกายไม่ได้ออกแรงทำอะไรเลยทำให้เรานอนไม่หลับ แม้ร่างกายจะต้องการการพักผ่อนทำให้เราไม่มีสมาธิ แม้จะต้องการทำงานให้สำเร็จ ความสงบสุขที่แท้จริง จึงดูเหมือนเป็นสิ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปทุกที แล้วนักสร้างหนังคนนี้คือใครกันคะ เขามาจากไหน แล้วทำไมเขาถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตของเราได้มากมายขนาดนี้กันนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชี้ทางสว่างไว้แล้วค่ะ ว่าต้นตอของความวุ่นวายใจทั้งหมดนี้ มีชื่อเรียกว่า สังขาร หรือที่เราเข้าใจกันง่าย ๆว่า จิตปรุงแต่งนั่นเอง จิตปรุงแต่งก็คือกระบวนการทำงานของจิตที่ทำหน้าที่เหมือนผู้กำกับและคนเขียนบทมือฉมัง เมื่อใดก็ตามที่ตาของเราไปเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัส หรือมีเรื่องราวความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาในใจ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนวัตถุดิบที่ถูกส่งเข้ามาในโรงครัวของจิต และทันทีที่วัตถุดิบมาถึงพ่อครัวใหญ่ที่ชื่อว่าจิตปรุงแต่งก็จะรีบเข้ามาจัดการทันทีเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เมื่อมีคนกล่าวคำชมเราหนึ่งคำ คำชมนั้นเป็นเพียงวัตถุดิบชิ้นหนึ่ง แต่พ่อครัวที่ชื่อจิตปรุงแต่งจะรีบนำคำชมนั้นไปปรุงรสอย่างรวดเร็ว ปรุงให้มีรสชาติหวานชื่นน่าพอใจ ใส่น้ำตาลแห่งความภาคภูมิใจลงไป ใส่เครื่องเทศแห่งความยึดมั่นถือมั่นเข้าไป จนกลายเป็นอาหารจานพิเศษที่เรียกว่า ความชอบ ความพึงพอใจ ในทางกลับกัน หากมีคนกล่าวคำตำหนิเราหนึ่งคำ คำตำหนินั้นก็เป็นเพียงวัตถุดิบอีกชิ้นหนึ่ง แต่พ่อครัวคนเดิมก็จะรีบนำไปปรุงรสให้มีรสชาติขมขื่นเผ็ดร้อน ใส่พริกแห่งความโกรธเคืองลงไป ใส่มะนาวแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจเข้าไป จนกลายเป็นอาหารจานเดือดที่เรียกว่า ความไม่ชอบ ความขุ่นเคืองใจ หรือบางครั้งเมื่อเจอเรื่องราวที่ไม่มีผลต่อใจเรามากนัก พ่อครัวคนนี้ก็อาจจะปรุงแบบจืดชืด กลายเป็นความเบื่อหน่ายไม่สนใจ อาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนี่เอง คือความคิดฟุ้งซ่าน คือภาพยนตร์ที่เรานั่งดูอยู่วันแล้ววันเล่า เราบริโภคอาหารที่จิตปรุงขึ้นมาจานแล้วจานเล่า ดื่มด่ำกับรสชาติหวานบ้าง ขมบ้าง เผ็ดร้อนบ้าง วนเวียนอยู่อย่างนั้น โดยที่เราไม่เคยรู้เลยค่ะ ว่ารสชาติเหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งที่ถูกปรุงขึ้นมา ไม่ใช่รสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบนั้นเลย คำชมก็เป็นเพียงเสียงที่กระทบหูแล้วดับไป คำตำหนิก็เป็นเพียงเสียงที่กระทบหูแล้วเช่นกัน แต่เป็นจิตปรุงแต่งของเรานี่เองที่นำสิ่งเหล่านั้นมาสร้างเป็นเรื่องราว เป็นละครชีวิตให้เราหลงติดอยู่กับมันไม่รู้จบสิ้น ดังนั้นความคิดฟุ้งซ่านจึงไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงนะคะ มันเป็นเพียงผลผลิตของการปรุงแต่ง เป็นเพียงภาพยนตร์ที่จิตสร้างขึ้น เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เราก็ได้เดินทางมาถึงประตูบานแรกที่จะนำเราไปสู่ความสงบแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไรกับนักสร้างหนัง หรือพ่อครัวผู้ขยันขันแข็งคนนี้ล่ะคะ เราจะไล่เขาไปได้ไหม หรือเราจะห้ามไม่ให้เขาทำงานได้หรือเปล่า พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราไปต่อสู้หรือขับไล่จิตปรุงแต่งนะคะ เพราะนั่นมีแต่จะทำให้เราเหนื่อยและทุกข์ใจมากขึ้น แต่พระองค์ทรงมอบเครื่องมืออันแสนเรียบง่ายว่าธงอานุภาพอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เราสามารถปิดสวิตช์ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ในเวลาเพียงชั่วครู่ และกลับมาสู่ความจริงอันสงบงามตรงหน้า เครื่องมือที่ว่านี้คืออะไร และเราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
เครื่องมืออันแสนวิเศษที่พระบรมศาสดาทรงมอบไว้ให้พวกเรานั้น ไม่ใช่ศาสตราวุธที่ใช้ไปต่อสู้กับนักสร้างหนังในหัวของเราหรอกนะคะ หากแต่คือดวงประทีปแห่งปัญญาที่เรียกว่าสตินั่นเอง สติในที่นี้มีความหมายอันเรียบง่ายและตรงไปตรงมาค่ะ นั่นคือ ความระลึกรู้ตัว การกลับมารู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง การมีสติก็เปรียบเสมือนการที่เราเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากเดิมที่เราเป็นนักแสดงที่ลงไปเล่นตามบทบาทที่จิตปรุงแต่งสร้างขึ้นอย่างเมามัน จนคล้อยตามไปกับทุกฉากทุกตอน ไม่ว่าจะสุข เศร้า เหงา หรือโกรธ เราเปลี่ยนมาเป็นผู้ชมที่นั่งดูภาพยนตร์เรื่องนั้นอยู่บนเก้าอี้ที่สบายและมั่นคงแทนค่ะ ขอให้ทุกท่านลองจินตนาการภาพตามนะคะ เมื่อเราเป็นนักแสดงที่กำลังแสดงบทโศก เราก็จะร้องไห้ฟูมฟาย รู้สึกเจ็บปวดไปกับบทบาทนั้นจริงๆ แต่เมื่อใดที่เราลุกขึ้นจากเวที แล้วกลับมานั่งในที่นั่งของผู้ชม เราจะเห็นนักแสดงคนนั้นร้องไห้อยู่บนเวที แต่ใจของเราในฐานะผู้ชมกลับไม่ได้เป็นทุกข์ไปกับเขาด้วย เราเห็นการแสดง แต่เราไม่เข้าไปเป็นผู้แสดงเสียเอง เราเห็นความคิด แต่เราไม่เข้าไปเป็นความคิดนั้นเสียเอง นี่แหละค่ะ คือหัวใจของการปฏิบัติ ดังนั้น เคล็ดลับ1 นาทีที่พระพุทธองค์ทรงสอนเพื่อหยุดความฟุ้งซ่านและปิดภาพยนตร์ในหัวของเรา ก็คือการฝึกเปลี่ยนบทบาทจากนักแสดงมาเป็นผู้ชมนี่เอง ซึ่งเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าพายุความคิดกำลังก่อตัวขึ้นในใจ จิตใจเริ่มขุ่นมัว วุ่นวาย หรือรู้สึกว่าตัวเองกำลังล่องลอยไปกับเรื่องราวต่างๆ จนไม่มีความสุข ขั้นแรกให้ลองหยุดจากทุกสิ่งที่กำลังทำอยู่สักครู่หนึ่ง หากกำลังเดินอยู่ก็ให้หยุดยืนนิ่งๆ หากกำลังนั่งทำงานก็ให้วางมือลงสักพัก ไม่ต้องใช้เวลานานเลยค่ะ เพียงแค่ชั่วขณะเดียวเท่านั้น ขั้นที่2ให้กลับมารับรู้ถึงลมหายใจอันเป็นดั่งสมอเรือของใจ หายใจเข้าลึกๆ ให้รู้สึกถึงลมที่เคลื่อนผ่านปลายจมูกเข้าไปจนเต็มปอด หายใจออกยาวๆ ให้รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ทำเช่นนี้สัก 2-3 ครั้ง เพื่อดึงสติที่เคยเตลิดเปิดเปิงไปในโลกของความคิด ให้กลับคืนมาสู่บ้านอันเป็นปัจจุบัน คือร่างกายของเรา และขั้นที่ 3 ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการเป็นผู้ดูที่ดี ใน1 นาทีนั้นให้เราลองเฝ้าดูความคิดที่กำลังเกิดขึ้นในใจเรา เหมือนเรากำลังนั่งอยู่ริมตลิ่ง แล้วมองดูกระแสน้ำที่ไหลผ่านไป ความคิดก็เปรียบเสมือนเศษไม้ใบหญ้า หรือเรือลำน้อยที่ลอยผ่านมาตามกระแสน้ำนั้น เมื่อมีความคิดเรื่องงานผุดขึ้นมา เราก็แค่รับรู้ในใจเบาๆว่า กำลังคิดเรื่องงาน ก็รู้ ไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่างานนั้นจะสำเร็จไหม
จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แค่รู้ว่ากำลังคิด แล้วก็ปล่อยให้ความคิดนั้นลอยผ่านไปเหมือนเรือที่ล่องไปตามน้ำ สักพัก ความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายก็อาจจะลอยผ่านมา เราก็แค่รับรู้ด้วยใจที่เป็นกลางว่า ความกังวลเกิดขึ้นแล้วหนอ ก็รู้ ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อว่าเงินจะพอใช้ไหม จะหามาจากไหน แค่รู้เฉยๆ แล้วกลับมารู้สึกตัวที่ลมหายใจ อาจจะมีความคิดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยทำให้เสียใจผุดขึ้นมาอีก เราก็เพียงแค่รับรู้ว่า โอ้ ความเศร้าจากอดีตกำลังปรากฏ ก็รู้ ไม่ต้องไปขุดคุ้ยหาเหตุผล ไม่ต้องไปตอกย้ำความรู้สึกนั้น แค่เห็นมันเหมือนก้อนเมฆก้อนหนึ่งที่ลอยผ่านไป แล้วก็ลอยผ่านไป หัวใจสำคัญของการเป็นผู้ดูที่ดี คือการเฝ้าดูโดย ไม่ตัดสิน ไม่แทรกแซง ไม่ต่อต้าน และไม่คล้อยตาม เราไม่ตัดสินว่าความคิดนี้ดี ความคิดนี้ไม่ดี เราไม่พยายามแทรกแซงให้ความคิดนั้นหายไป เราไม่ต่อต้านความคิดที่เราไม่ชอบ และเราก็ไม่ไหลตามความคิดที่เราชอบใจไป เพียงแค่รู้ แล้วก็วาง รู้ แล้วก็ปล่อย ทำอยู่อย่างนี้ภายใน1 นาทีแห่งความสงบนั้น เมื่อเราฝึกเป็นผู้ดูที่ดีบ่อยๆนะคะ เราจะค้นพบความจริงอันน่าอัศจรรย์ด้วยใจของเราเอง ความจริงที่ว่าความคิดทั้งหลายที่เคยมีอำนาจเหนือเรานั้น แท้จริงแล้วมันช่างอ่อนแอและไม่มีตัวตนที่แท้จริงเลย มันเป็นเพียงแขกที่มาเยี่ยมเยือนเราชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นเองค่ะ เราจะเห็นด้วยปัญญาของเราเองว่า ความคิดทั้งหลายล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่เพียงชั่วครู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีเลยสักความคิดเดียวที่จะคงอยู่กับเราได้ตลอดไป เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราก็จะค่อยๆคคลายความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเหล่านั้นลงไปเอง และเมื่อเราเห็นว่ามันเป็นเพียงแขกที่มาแล้วก็ไป เราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความคิดไม่ใช่เรา และเราก็ไม่ใช่ความคิด เราเป็นเพียงผู้รู้ ผู้ดู ผู้ตื่นที่นั่งมองดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของจิตใจเท่านั้น เมื่อใดที่ใจของเราแยกออกจากความคิดได้อย่างนี้ เมื่อนั้นเองที่นักสร้างภาพยนตร์ในหัวจะเริ่มหมดบทบาท พ่อครัวที่ชื่อจิตปรุงแต่งจะเริ่มวางตะหลิวของเขาลง เพราะไม่มีใครไปนั่งกินอาหารที่เขาปรุงอีกต่อไปแล้ว ความสงบเยือกเย็นที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นมาแทนที่ความวุ่นวายใจที่เคยมี นี่คืออิสรภาพจากการเป็นทาสของความคิดค่ะ อิสรภาพที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทางไว้ให้ ซึ่งไม่ได้อยู่ที่การทำให้ความคิดหายไปจนหมดสิ้น เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ จิตก็ยังต้องทำหน้าที่คิดปรุงแต่งต่อไป
แต่ความอิสระที่แท้จริงนั้นอยู่ที่การเปลี่ยนท่าทีของเราที่มีต่อความคิด จากการเข้าไปเป็นมัน มาสู่การเป็นเพียงผู้ดูมันเฉยๆ ดังนั้นการฝึกดูจิตนี้เปรียบเสมือนการฝึกกล้ามเนื้อ ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกว่าทำได้ยาก ความคิดอาจจะยังคงมีพลังดึงดูดเราให้กลับเข้าไปเป็นนักแสดงอยู่บ่อยครั้ง ขอเพียงเราอย่าท้อแท้ใจไปเสียก่อนนะคะ แค่ 1 นาทีที่เราระลึกรู้ได้ในแต่ละครั้ง ก็ถือเป็นการสร้างกุศล และสร้างกำลังของสติให้เพิ่มพูนขึ้นแล้ว ขอให้ทุกท่านลองนำเคล็ดลับ 1 นาทีนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าตอนรถติด ตอนรอคิว หรือตอนที่รู้สึกเครียดจากการทำงาน ลองหยุดแล้วกลับมาเป็นผู้ดูที่ดีสัก 1 นาที ทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ เหมือนการหยอดน้ำลงในตุ่มทีละหยด ไม่นานนัก ตุ่มใบนั้นก็จะเต็มเปี่ยมด้วยน้ำฉันใด ใจของเราก็จะค่อยๆ เต็มเปี่ยมด้วยความสงบ ความเยือกเย็น และปัญญาฉันนั้น ที่สุดแล้วเราจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย มันไม่ได้อยู่ในอดีตที่ผ่านไปแล้ว และก็ไม่ได้อยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หากแต่อยู่ตรงนี้ในปัจจุบันขณะ ที่ซึ่งไม่มีภาพยนตร์เรื่องใดกำลังฉาย มีเพียงความสงบอันเป็นสัจธรรม ที่รอให้เรากลับมาสัมผัสด้วยใจที่เป็นอิสระของเราเอง เพื่อการเจริญในธรรมและปัญญา และเพื่อเป็นกำลังใจในการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทาน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องธรรมะปัญญา คลังความรู้พุทธกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ